เอาละครับ เดี๋ยวจะเป็นการประชันเสียงดีกันแล้ว เริ่มต้นที่นครนายกฝั่งผมก่อนนะก่อนอื่นเราไปคุยกับรองนายกอบตวังกระโจมนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
ใช่ ครับ
คุณกฤษณาจันทศรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณ Kik Duu
ห้า ครับห้าแสนบาทพี่
และท่านคณะกรรมการค่ะ
ครับห้าแสน
ค่ะ
ในนามของชาวจังหวัดนครนายกนะคะ
ครับ
ถ้าได้รับเงินห้าแสนเนี่ย
ฮะ
เราจะไปจัดตั้งเป็นกองทุนสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการที่ถูกทอดทิ้งค่ะ
อืมโอเคอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่นะที่เป็นปัญหาสังคมพอสมควร
ฮะ
ค่ะค่ะ
นะโอเคก็มีกองทุนอันนี้ก็ถือว่าได้ประโยชน์
เราจะ
ไปคอยช่วยเหลือเขา
นะ
ค่ะจะไป
อืม
ถ้าเขาขัดสนขึ้นมา
จัดตั้งเป็นกองทุนค่ะ
ใช่
นะฮะอ่ะจะได้ไม่ได้น้องคนนี้ล่ะครับ
นะฮะอ่าโอเค มาน้องแอมเชิญครับเชิญ
น้องแอมนครนายกมาเลย
สวัสดีค่ะน้องแอม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อายุเท่าไหร่ปีนี้
อายุ สิบแปด ปีค่ะ
สิบแปดแล้วนะ
เรียนอยู่ชั้น
เรียน
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ
นะ องครักษ์นะ
องครักษ์คณะอะไรคะ
คณะพละศึกษาสาขาวิทยาศาสตร์การออกกำลังกายและการกีฬาค่ะ
โอ
ว้าว
้
นี่ถ้าไปขี่วัวกระทิงเมื่อกี้สบายเลยดิแข็งแรงเลยใช่ไหมคะ
โอ้โหสบายเลย นะแต่ว่าวันนี้ขอทางด้านโชว์เสียงก่อนโอเคเอาละครับวันนี้เตรียมเพลงอะไรมาร้อง
โชว์เสียงก่อน
เพลงโรงแรมใจของคุณคัทยามาลศรีค่ะ
นะโรงแรมใจ
ถ้าร้องดีๆคะแนนน่าจะสูงเพราะเป็นเพลงที่โชว์ความสามารถเลยพร้อมนะคะอ่าตั้งใจนะคะ
อืม นะฮะ โรงแรมใจครับจากน้องแอมนครนายกครับเชิิญ
เช ญ
โหดร้ายจริงๆทำไมถึงยิงพยองเจอกับน้องไม่พูดจา พี่สัญจรร่อนเร่มา น้องยังอุตส่าห์ให้พัก กาย บ้านน้องเคยนอนพี่เคยพักผ่อน กับสาวก่อนใครเขาไม่เยื่อใย น้องเปิดแย้มโรงแรมใจ พักพิง อิงไหล กลับลืม เลือน ดูหรือหน้ามนทำให้น้องมนใจ มอง จากกับน้องเพียงชั่วเดือน ลืมคู่ชิดทำบิดเบือนเสียแรงเป็นเพื่ อนในเรือนใจ ในห้องหัวใจ น้องเคยให้พี่ค้างแรมรักสองรักแสนรักแรมไม่เหลือใย สุดจะตรอมสุดจะตรอม รักลมละลายขอปิดประตูใจ ไม่ให้มีใคร มาค้างแรม ขอบคุณค่ะ
อ่า
โอเค แหม
ขอบคุณมากครับ
น้องแอมนี่เป็นคนที่ร้อง
โอ้โหเสียงหวานนะ
ร้องเพลงได้อักขระชัดดีมากเลยนะคะ พี่อยากจะบอกว่าอย่างนั้นจริงๆเลยอ่ะ
อ้าวมาฟังกรรมการนะคะน้องแอม
อ่ะ อ่ะพี่ต้นหอมก่อนนะกระดัน
โดยรวมอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันออกมาได้ดี แล้วน้องเป็นคนที่หน้าตาสวยมากนะคะ
ครับ อื ม
อย่าไปแว็กจมูกไอ้ขนขนขนหนวดออกนะคะ
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้แว็กนะคะนี่เติมนะคะนี่เติมค่ะ
เอาล่ะ เรื่องการร้องเขาเป็นคนที่ออกเสียงอักขระชัดเจนมากนะคะ
อืม
แล้วก็ เสียงมันสูงแสบลิ้นปี่ไปนิดนึง คือ
<laughs>
แบบลิ้นปี่
คือแต่อันนี้พี่ก็ไม่เข้าใจเรื่องเทคนิคการร้องว่าทำยังไงให้มัน smooth ระหว่างเสียงสูงกับเสียงต่ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวให้เอ่ออาจารย์พี่ไก่สมพลเนี่ยที่ถือว่าเป็นอาจารย์เลยนะคะ
<laughs> สิงแสนะ
<laughs> ดูดวงนะไม่ได้สอนร้องเพลง
อ่ะสิงแสเลย <laughs>
โดยรวมทุกอย่างก็ดีค่ะ เสียงใสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าโอเคพี่แอดครับ
น้องแอมไม่น่าเชื่อเรียนพละศึกษาเล่นกีฬาด้วยไหมครับ
ออกกำลังกายเฉยๆค่ะแต่ไม่ได้เป็นนักกีฬาค่ะ
อ๋อไม่ถึงกับ ไม่ได้เป็นนักกีฬา
จบมาทำอะไรคะ
เป็นเทรนเนอร์อยู่ตาม
อ่า
นัก
ฟิตเนสค่ะแล้วก็
นักกายภาพบำบัดได้อะไรได้เพลงได้
สอนการออกกำลังกายได้
ได้ครับแต่ว่าถ้าร้องเพลงได้ดีขนาดนี้ไม่ต้องไปทำงานพวกนั้นนะครับร้องเพลงดีกว่า
อ่า นี่
เน่
เพราะว่าวันนี้
นะ
เกรงไหมเกรงไปหน่อยนะ
ตื่นเต้นมาก
อ่า
ตื่นเต้น
ถ้าผ่อนคลายมากกว่านี้น่าจะดีกว่านี้มากๆแต่ว่า
อืม
อืม
รวมแล้วก็ถือว่าทำได้ได้ดีมาก
อ่
ครับ
ครับ
าโอ
ครับ
ได้ดีมาก
เคโอเคครับขอบคุณครับพี่ครับ
นะฮะ ก็มีบางจุดยังเกรงอยู่นะฮะอ่าพี่ตั๊ก
จาก
เป็นคนที่เสียงสูงมากเสียงพุ่งมากเลยนะคะโอ้เทพร้องเพลงโรงแรมใจเสียงสูงขนาดนี้คงพักโรงแรมชั้นสูงเลยนะคะ
อืมอืมอืม
บทบท
น่าจะไม่ต่ำกว่าชั้นสามสิบฮะ แล้วก็อะไร รอเรืออักขระเนี่ยพี่ตั๊กชอบมากเลยนะโดยเฉพาะท่อนเนี้ย สุดเจตรมสุดเจตรมเนี่ยชอบมากเลยอ่ะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พี่ตั๊กจะฝากน้องแอมไปก็คือว่าเวลาร้องเพลงลูกทุ่งเนี่ยไอการร้องแล้วเราโชว์ลูกคอเนี่ยหนูระวังอย่าข้ามห้องอะไรเงี้ยเวลาร้องเพลงคืออย่าไปดึงมากมันต้องแบบว่าให้มันลงจังหวะให้ตรงห้องอะไรเงี้ยแต่ทั้งที่นั้นหนูทั้งหมดดีหมดเลยนะพี่ตั๊กชอบครับ
อืม อืม
อ่า
สีผิวก็ชอบค่ะ
อ่าฮะ อ้าวอาจารย์
สิ่งที่น้องแอมวันนี้ที่ประทับใจพี่มากก็คือเวลาแสดงออกแล้วไม่ตั้งใจเป็นการร้องเพลงประกวดเกินไปบางคนมาร้อง
ฮะ อืม เออท่าท่าทางใช่ไหมท่า
ดูแล้วอึดอัดอยากจะให้ไปเป็นเชียร์ลีดเดอร์แทน
<laughs>
แต่น้องแอมร้องแล้วฟังแล้วเพราะไปด้วยโดยเฉพาะเวลายิ้มนี่แบบมันทะลวงมาทางใจของเรา
อืม
เสียงน้องหวานมาก จะบอกว่าเสียงหวานจับจิตพลังจับใจเขาเรียกว่าเสียหรือเตี่ยซิมหรืออูรักเตี่ยซิมหอ
อ้าวพี่ภู
เอ่อ น้องแอมครับน้องเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่พี่ได้ยินเสียงแล้วตะลึง
โอ้โห
ตึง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 ตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึง
ไม่ใช่อย่างนั้นสิ ตะลึงเหรอหมายความว่าหมายความว่า
เสียงเขาเพราะมากๆใช้คำนี้เลืยนะครับสรุปอย่างนี้แล้วกันน้องมีดีทุกอย่าง
อ ม อืม
นะครับสิ่งหนึ่งที่ควรจะปรับคือที่พี่ตั๊กบอก เพราะหลายคนเข้าใจว่าเวลาร้องแล้วโชว์เทคนิคโชว์การเอื้อนจนกระทั่งมันข้ามห้องย้ายข้ามห้วยไปนู่นเลยเนี่ย
เออลากเยอะไป
มันทำให้ดูดีหรือเก่งอันเนี้ยต้องบอกเลยให้ให้เข้าใจกันจริงๆว่าในวงการร้องเพลงเนี่ยคนที่เป็นศิลปินเขาจะบอกว่าบอกทุกคนครับว่าการร้องแบบนี้ผิด
อืมอืม
มันทำให้อารมณ์ของเพลงเสีย
เนาะเนาะเออ
แทนที่มันจะเล่าเรื่องต่อไปแบบ ฮะมันสะดุดมันต้องรอมันต้องอะไรแบบนี้การร้องให้ตกยกพอดีพอดีเพลงมันไปยังไงไปตามนั้นตรงไหนมีจังหวะให้เล่นเทคนิคให้โชว์ความสามารถค่อยใส่ลงไป โชว์เยอะไปเนี่ยกลับทำให้อารมณ์เสียและหงุดหงิดโหดร้ายจริงๆทำไมถึงยิง
เลยเลย
พยอง
เออ
หนูเลยไปอ่ะ
เจอหน้าน้องไม่พูดจา
เออใช่เห็นเลย
อ่าอย่างนี้นะลูกนะเออ
แค่นี้พอแล้วครับ
มันจะ smooth แล้วก็ฟังโอ
แล้วใส่ความหวานลง้ไปในแพลตฟอร์มนี้
ไอ้ลองดิลองดิลองแบบพี่ภูดิ
อ่ะพี่ภู
นี่ไงนี่ไง
ไม่ต้องดีดตามเขาดีดให้ โอ้
อ่ะร้องไปพร้อมกัน ร้องไปพร้อมกัน สามสี่
โหดร้า
โหดร้ายจริงๆทำไมถึงยิง
ยจริงๆทำไมถึงยิงพยอง
พยอง เจอ
เออ
อ่าเนี่ยพอเนี่ยยองเจอ
เอ
กับ
หน้าน้องไม่
อ
น้องไม่พู
พูดจานั่นแหละปิดคำให้เร็วอย่ายานอย่าย้วย
ดจา
อืม
อ่า
นะครับ
โอ
นอกนั้นไม่มีอะไรสุดยอด
อ่าโอเคโอเค
โอเค
เขาปรับปรุงนิดหน่อยนะแต่ที่สำคัญจะมีโอกาสปรับปรุงแล้วกลับมาเวทีนี้ได้ต้องชนะวันนี้ให้ได้ก่อนนะคะหนูขา
เอาละครับ ใช่ครับซึ่งก็ต้องอยู่กับน้องแป้งสมุทรสาครนี่แหละครับ
อืม อ่า
ว่าจะยอมให้ชนะหรือเปล่าช่วงหน้ากลับมาดูน้องแป้งกันครับ
คืนฉันยืนอยู่เดี
เออน้องร้องเพลงแบบนี้พี่ตั๊กว่ามันมันเข้ากับร่องเสียงของน้องแป้งความสามารถนี่คือแบบว่า เก่งอะค่ะเก่งเกินอายุ
พูดภาษามวยต้องบอกว่ามวยถูกคู่คนดูถูกใจ
อ่าสูสีนะ
สวัสดีครับและนี่คือช่วงยามาฮ่าพาไปดู บล็อกบล็อกบล็อกแหมได้ยินบล็อกบล็อกบล็อกแบบนี้นะครับแน่นอนวันนี้ยามาฮ่าพาไปดูจะพาไปพบกับนกแก้วพันธุ์ใหม่ครับ
บล็อกบล็อกบล็อกจิ๊บจิ๊บไว้ ไอ้บ้าไม่ใช่บล็อกขนาดนี้เป็นเรื่องของสุนัขที่คุณ
อาจจะเป็นพันธุ์อะไรไปชมกันเลยครับ
เออ ทำไมถึงชอบไซบีเรียนฮัสกี้ครับ
ตอนแรกอะจริงๆแล้วเลี้ยงอยู่หลายพันธุ์แต่เพิ่นมาสนใจเนี่ยพันธุ์นี้เนื่องจากมันมีเสน่ห์มันค่อนข้างดึงดูดและมีเสน่ห์ของเขามากครับผม
เดี๋ยวแต่เท่าที่ดูหน้าตาของไซบีเรียนฮัสกี้แล้วเนี่ยหน้าตามันดุมันเหมือนหมาป่าที่เราเห็นในหนังอ่ะจริงๆแล้วนิสัยมันดุแบบนั้นเหมือนหน้าตามันหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่ดุเลยอะค่ะมันจะขี้เล่นมาก
ถ้าเกิดจะดูว่าไซบีเรียนฮัสกี้ตัวไหนเป็นลักษณะดี ดูยังไงครับ
ดู ตำแหน่งหูโครงสร้างอกสายพันธุ์ต่างๆ
ยังไงครับ
โดยรวมผมอย่างอย่างหูเนี่ยก็จะให้ให้มันตั้งไม่ลูกเกินไปไม่ใหญ่เกินไปไม่กว้างเกินไปอกเนี่ยสมส่วนประมาณนี้ครับผม
จำเป็นไหมครับว่าสายพันธุ์นี้ต้องเลี้ยงในห้องแอร์ครับ
คนเข้าใจผิดว่าไซบีเรียนเนี่ยจำเป็นต้องเลี้ยงห้องแอร์อยู่ในเมืองหนาวแต่จริงๆแล้วไซบีเรียนเนี่ยเลี้ยงในอากาศธรรมชาติดีที่สุด
และสำหรับคนที่สนใจในพันธุ์สุนัขไซบีเรียนฮัสกี้เนี่ยนะครับ ควรจะมีอายุเท่าไหร่ถึงจะนำมันไปเลี้ยงได้ครับ
สี่สิบห้าวันค่ะ
ก็ซื้อมาเลี้ยงได้แล้ว
ใช่ค่ะได้รับวัคซีนแล้ว
และสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านท่านใดนะครับที่มีเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับส่งเรื่องราวของคุณมาตามที่อยู่นี้นะครับเรื่องไหนได้ออกอากาศนะครับรับเงินรางวัลจากยามาฮ่าไป สามพัน บาท
ติดตามนะครับสัปดาห์หน้ากิฟและบวยจะพาคุณผู้ชมไปชมอะไรในช่วง
ยามาฮ่าพาไปดู